สวยเลิศกินข้าวกันนะคะ อุ้ย อุ้ยกูนึกว่าเจียงกิดขานเออเมื่อกี้ลุงหนูค่ะไม่ใช่หนูนะคะ
โอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องปวดขี้โอ้ย
ขี้ออกทางจมูกละ
อันนั้นเลือดกู
เอาปากประกบได้รับไปเลยพันหยวนคุณผู้ชม
อ๋อพอดีลุงไม่ได้หวังเงินตั้งแต่แรกแล้วดูเลย <laughs>
ดมจิ้มหน่อยดมจิ้มหน่อยเช็คกินแล้ว เกิดใหม่กลายเป็นหมาใช้ให้คุ้มแกทำอะไรน่ะตุ๊ปปิ๊กฮะ
ผมแค่ขัน
เดี๋ยวนี้
ขันนิดเดียว
ฉันบอกให้หยุด
กระเจียวมันขาดผมผิดอะไร
ฉันบอกให้หยุด
ทำไมหมาจีนมันหื่นจังวะคุณผู้ชม <laughs> ในที่สุดผมก็ออกแบบห้องน้ำสำหรับคนอึยากมาแล้วครับนี่เป็นยังไงครับคุณผู้ชมอึง่ายถ่ายคล่องโอ้ยมือถือหล่นอย่างนี้ทำยังไงนี่แหละครับวิธีป้องกันมือถือหล่นล็อกชักโครกไว้โอ้โหเป็นยังไงเฟี้ยวฟ้าว ถ้าคุณคลี่แล้วคุณไม่มีความสุขเราขอแนะนำสุขสุดๆที่ตูดของคุณชิงช้าขี้เปลี่ยนวอลเปเปอร์ขาวเป็นเหลืองในพริบตาสายซิ่งสายมอไซค์สายเวสป้าแม่เราก็มีมอเตอร์ไซค์อึครับผมขี่ไปขี้ไปซิ่งไปหรือบ้านที่มีครอบครัวใหญ่มีพื้นที่จำกัดเราก็มีนี่เลยขี้แบบสามชั้น ขี้พร้อมกันได้ถึงสามคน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  รักน้ำรักป่ารักการขี้นี่เลยชักโครกขี้เพื่อปลาน้อยคอยใจ ขี้ไปดูปลาไปเพลิดเพลินจำเริญใจ
เยี่ยม very good
มีระบบล้างตู้ปลาในตัวทุกวันบอกเลยว่าตู้ไม่มีวันเปื้อนแน่นอนไม่ต้องล้างตู้บ่อยไม่ต้องล้างอะไรบ่อยไม่ต้องล้างตู้เป็นอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ทุกคนดูสิคะดูรถแมคโครเนี่ยมาทำอะไรแถวบ้านฉันมาดูเนี่ยโอ้โหมาขุดถนนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยเสียงดังเสียงดังมากเลยอ่ะดูสิมันเขย่าอะไรเนี่ยเสียงดังเสียงดังรำคาญมากเลยค่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีฟิปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันพ่อครัวเก่าเอ้ยซ้อนสามเราตำรวจจับนะเว้ยไอ้แว่น
แว่นที่อะไรแม่งยัดต่อยหูใบสัตว์โอ้ย
นั่งแก๊ปวันนี้มันปวดหัวแปลกๆมันมึนมึนไงไม่รู้แหมโอ๊ยหายละพวกมึงดูกูจะตีถึงบ้านกูเลยนี่อ้ากลับบ้านละแขนกู
อุ้ย โอ้โหเหมือนจะง่ายขอแอคทีเดี๋ยวพี่โชว์พี่ก็ทำเป็นเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าร้อนโอ้ยสักเฮ้ยแม่ง
โยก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 โอเคโยกดึบดึบดึบ
ทำเป็นองค์เป็นแอคมาลองเองมามามา
ง่ายๆเจียวๆครับพี่ผมลอง test เยอะเยอะเยอะ เยอะเหมือนกันทำไมมันไม่ขยับวะ หลบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ว่าแล้ว
เอาตีนแช่น้ำร้อนเพื่อความปลอดภัยของส้นตีน เยอะเลยร้อนค่ะ ร้อนทั้งบ้านเลย
美女โอ้ 好漂亮 วันนี้พ่อใหญ่
白点，你捂着鼻子干啥？
ขึ้นน่ะมึงเห็นเสาตัวนั้นไหม
ไหน
看见了
เห็น
กูไม่เห็น
เดินเท่ๆแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ แอ๊กแอ๊ก แปลงร่าง พ่อค้าสั่งเคฟหน่อย
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เออไม่พุงไม่พูดเว้ย
เออ
ได้ยินไหมเนี่ย เหมือนเขาจะเป็นใบ้นะคุณผู้ชมแกได้ยินไหมเนี่ยได้ยินเปล่า
อ่ะได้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 
อะไรอ่ะอ๋อเขาเป็นใบ้หูหนวกโอเคโอเคโน่าสงสารจริงๆเลย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะไม่เอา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 
อ่ะ อ่ะ
ไม่เอาเว้ยโอ้ยเขี่ยแม่งแล้วกูบอกไม่ใส่ไม่ใส่เฮ้ยไม่จะกูจะใส่แต่ไส้กรอกอย่างเดียว
อ่ะ
โอ้ยไม่ใส่แล้วไข่ห้าใบพอแล้วไม่ใส่
อ่ะ อ่ะ
ไม่เอาโอ้ไปไปยินกูไหมเนี่ย
อ่ะ โอ้อ่ะอ่ะ
ไม่ใส่ โอ้ยผายปฏิเสธแม่งก็
ฮีฮี
หีหีเลยไม่เอาไม่ใส่พอกูต่อยแม่งเลยมึงใส่เนี่ยอะกูต่อยนะ
อ่ะฮี ฮีฮี ฮี
กูต่อยนะอะโอ้ใส่แล้วโอ้แม่งเออเขาจะมีจ่ายไหมเนี่ย
อ่ะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอามึงเอาคืนไปเลยนะ
อ่ะ อ่ะ จ่ายมาเลยได้แม่เย็นเห็นผมนึกถึงสายหมอยแล้วเราขอชิมสายหมอยเลยครับ
โอ้ยมามองนงมองหน้า
เอาอะไรมาให้แม่นะลูกนะ
好可怜的老鼠啊！
ก็เห็นอยู่ว่าหนูไอ้เวร ตื่นก็สายให้อาหารกูก็ช้าไอ้เวรตายซะมึงอะเฮ้ยคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่คนเรียกร้องกันเข้ามามากๆเลยนะครับผมนะอย่าบ่นกูนะไอ้เวรเอ้ยคนขอมาเยอะมากเลยขอสอดแทรกในนี้แล้วกันนะจุ๊บ
เออชึบทำแบบนี้ทำแบบนี้นี่อะชึบอย่างนี้อะอะชึบ นี่พ่อทำแบบนี้พ่อเอามือขึ้นมาแบบนี้เออมือขึ้นมาอีกข้างหนึ่งพ่อเออโอเคแล้วไงต่อผมจะจับมือพ่อแล้วก็จุ๊บจุ๊บ
อีเอาแย่เหี้ยไปกู แม่งโคตรสุดยอดไปเลยว่าบ้านแมวเชี่ยนี่แม่งบะฮึ่มเลยว่ะ
กูอยากเลี้ยงแมวเลยว่ะเพื่อน
แมวแม่งโคตรเด็ดเลยว่ะ
โอ้แม่งทำจากไหมพรมได้ป่าวะน่ะ
ไม่รู้ว่ากูว่าแม่งแบบ แต่แต่กูว่ามันใหญ่อะ
นี่คุยเรื่องบ้านแมวอยู่ปะเนี่ย
จริงมันเป็นแมวที่ตัวใหญ่มากคือแมวที่โคตร
เออ
perfect มันคือ the best แมวมึงเข้าใจกูหรือเปล่าแบบ
คือเราคุยเรื่องบ้านแมวอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ยเพื่อนอาชีพ
ยอดเลยว่ะ
อุ้ยอีนั้นทำแล้วสวยลองทำมั่ง ตัวแรก
นี่นะครับที่เขาแถมมาในพิซซ่านะครับผมวางแบบนี้นะแล้วนิ้วโป้งกดไปแบบนี้นี่แล้วก็ดึงชุบฉีกเห็นไหมครับสุดยอดเห็นไหมวิธีใช้
นี่กูมาอีกแล้ว มาทุกคลิปไอสัตว์นี่ฉีกออกงี้นี่ก็หันมาให้แล้วโอ้โหดู วายเจ๊เอาเลยนะเพื่อนถ่ายไว้นะเพื่อน
เออถ่ายอยู่โอ้โหไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยรวมไปแล้ว
วันนี้ชาอากาศดีจริงๆเลยนะโอ้โหเฮียโอ้
หนึ่งสองสามเริ่ม
นี่นี่ นี่
อยากทำบ้างไอสัตว์มึงเท่นี่ ไอสัตว์แค่สตาร์ทก็เหนื่อยแล้วนักฆ่าตาบอด
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
มันอยู่ในห้องน้ำยิงแม่งเปี้ยง
เชี่ยอะไรวะน่ะ
นี่มึงตายนี่ขาดอากาศหายใจตายซะ
อะไรของมันวะนะทำปากมาปากสวยไหมฮะดูดูกิน โอ้ยดูดไม่ขึ้นน่ะ
เออถ้าปากมาปากฉันสวยไหมฮะฉันจะกินลำบากลำบนมากแล้ว งั้นกูก็ดูดได้นะมันยากตรงไหนเนี่ยมันยากตรงไหน
โอ้ยปวดขี้เว้ยเฮ้ยสัตว์โอ้โหแม่งกำลังซ้ำกันเลยสัตว์เฮ้ยต้องแอบดูแล้วว่าใครกำลังทำอะไรกัน
อุ้ยมันออกมาแล้ว
ทำไมสมโชติเพื่อนกูนี่หว่า <laughs> แอบมาตุ๋ยหญิงอ่ะเดี๋ยวอะไรวะนะ
โอ้ยเจ็บตูดโอ้ยเจ็บตูด
ท่าทางแบบนี้กิริยาแบบนี้โอเคเหลือง มันมันมันคืออะไรมันจะกัดกูหรือเปล่าวะมันพ่นพิษออกมาปิ๊บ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 
โอ้มึงแม่งโคตรทุเรศเลยเฮ้อแต่มึงยังทุเรศไม่พอเท่ากูหรอก นี่เจอของกูบ้าง <laughs> เออรีบไปไหนตัวโควิดก่อนเออเข้าไป ผ่าน โอเคเข้าไป มึงอะโอ้ตัวร้อนไอ้เหี้ยไปกลับบ้าน มึงอะเออเขาได้ไป ขณะนี้คือภาพคนโดดร่มนะครับผมช่างสุดยอดจริงๆนะครับผม
ไม่ซ้ำเมื่อไหร่เลยเหี้ยหรอกเฮ้มึงตาย
เฮ้ยกระบวนท่ากระบี่ปราบผีกระบวนท่าที่หนึ่งอัดดินปืนเข้ากลางลำตัว
ทำยังไงดีเอาที่ชาร์จออกจากรองเท้าไม่ได้เออทำยังไงดีนะอ๋อนี่ไงใช้ที่ปั่นแบบนี้นะคะมาม้วนม้วนม้วนเกี่ยวแบบนี้นะคะจากนั้นก็ยกขึ้นมาแบบนี้เอากรรไกรตัดเชือกรองเท้านี่เป็นไงคะ
มึงทำเพื่อส้นตีนอะไร โอ้ยแต่ละวัน เหนื่อยใจ ดูแล้วมันเข้าไปติดได้ยังไงวะเนี่ยอ่าเห็นไหม ดึงออกอย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊ดอ่าโง่ โง่จริงๆแม่งเอ้ย อ่าอ่า โอ้ เอามั่งอ่า โอ้แม่จ๋า
ฉันว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงแมวเนี่ยต้องมีบ้านแมวแบบนี้สักหลังนะเข้าใจไหมนายนายเข้าใจไหมว่าเราต้องมีบ้านแมวใหญ่ๆมาหึ่มแบบเนี้ย
เออมึงพูดถึงบ้านแมวจริงๆใช่ไหมเนี่ยที่มึงพูดมาโดยตลอดเนี่ย
นี่มึงไม่รู้จริงเหรอ
แม่งเอ้ยโง่ชิบหาย
กูผิดแล้ววะ
เฮ้ยกูละเครียด หำฟองไปเลยกู